มาอีกแล้ว
ทำไปโลกมันก็พอแน่เลย
เออมาอีกแล้ว
เออนี่เด้
มาเก็บเห็ดอีกแล้ว หน่อยสมีละก้อยแซ่บ
โอ้ยอ๋อถือผลเลย
พลอยแห้ง
ผลเหี่ยวไป
<laughs> เรียนลงตารางอีก
ธนาคารมัน
นั่นลงอยู่ซื้อนั่น ซื้อหนา ลงไปอีก ยับมือขึ้นมาอีกบอนั่นยับนั่นน่ะแม่ พี่แนมมือเนี่ย นี่คอยว่าซื้อนั่น ยับมาทางพี่อีกจังน้อย
ถ้าหัวเท้ากูเอาก็ได้ตัวขาเดียว
เสียสับ
จะมาลีกูเห็นอ่ะ
<laughs> จะฟ้องเคลียร์ตามมัน เคลียร์ปีดนะ
มาพี่น้องมาเก็บเห็ดเด้อ เก็บเห็ดในห้วย ไม่ได้เก็บได้ง่ายๆเด้อเก็บเห็ดนี่ อย่าว่าเด้ออย่าว่าเด้อ
ปีนไป
เออเก็บยากคือหยัง
เก็บไว้ยากแล้วไปต้มยากกว่าอีก
เออก็จะได้กิน บ่แน่ง่ายเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ก็มาก ความสุข นอนยังฝันนั่นคือเบิ่ง นอนยังฝันว่าได้เก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย
นั่นดอกหนึ่ง ต้นหนานั่นสีน้ำตาล
โอ้
นั่นแหละไตไม้นั่นแหละ
เอากูบ่เห็นเลยเจ๊
ไต่ไม้เอามือลงไปไต่ไม้ เคลียร์เคลียร์เนี่ยตีล่ะ แม่นบ่
เนี่ย
<laughs> บ่แม่น
ตัวได้กันให้เคลียร์เนาะฮะ
<laughs> มาแต่หลังเฮ็ด
ตัวแม่อะไรอีแหละ พูน
ได้ล่ะ
พูน
โอ
พัน้หญ้าอยู่
ย นี่ของแท้
ง่าพังแง่อยู่นี่เอ้ยสองดอกเลย
เออ
ลูกมันหอม นี่พี่น้องเอามา
เออได้แล้ว
นี่ นี่
ได้ซ้ำนี้จักสิบดอกก็พอแล้ว
ไอ้คน กินมองไงล่ะบัดนี้
ขึ้นทั้งพุ่นละ ยุ่งกันหลาย ดอกงามบ่แกนดีบ่
ต้องเก็บนะ
เออ
ขอบคุณที่รับชมจ้า
หาอีกก่อน